ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทังปัตตังตุมหังเอวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณีโชติระโส ยถา สพีติโยวิวัญชันตุสัพพโรโควินัสโตมาเตภาวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวันทนัสสีริสนิจังวุฒาปยายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ค่ะใส่บาตรเช้านี้นะคะ ก็รอพระวัดบ้านนะคะพระพนมกับฉันไปแล้วนะคะ ค่ะเราก็รอใส่พระวัดบ้านนะคะ ครบเลย
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ค่ะ ทำบุญร่วมกันนะคะใส่บาตรตอนเช้า ใส่บาตรเสร็จนี้ก็จะไปดูงานต่อนะคะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
นี่ปลูกนะอยู่แถวนี้ละ
ค่ะ อ๋อเพิ่นจะปลูกค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นิดพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ แล้วก็มาที่ลงดินนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ ปังนะคะ ที่บ้านว่านหมู่5นะคะ ค่ะนาน้ำคลองนะคะ คลองตัวนี้นะคะ เราก็ได้อาศัยจากอ่างห้วยมะเขือที่นิดถ่ายให้ชมนะคะ นี่ค่ะหน้างานวันนี้ โอ้
รถแล่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้
รถแลนอยู่ท่างามค่ะ
โอ
กระเจ้าแลนมาให้มันบกไก่ค่ะไปเอ็นงานโครงการค่ะสองรถเนาะค่ะ
้ เออสองรถเอาลงไว้นี่ละสองรถ
ค่ะ
ไอ้มองรถดำมันแล้วมากำมากำรถไอ้นี่มัน
อ๋อ
นี่
ที่รถดำมาค่านะบอกตัวนั้นน่ะ
เออเนี่ย
โอ้รถดำมาติดลมโอ้ย
ระวังให้เขาระวังแน่ก็มา
ค่ะค่ะ
แล่นไปพุ่นก็ถอยหลังมาเที่ยวนี่รถ
เนาะค่ะได้ค่ะ
เที่ยวนี่รถแล้วก็มาเที่ยวนี่แล้วก็จบสองรถเท่านั้นแหละ
ค่ะเนาะ ดินงามงามเลยสูตรนี้
จังว่าโอ้ย บ่มีของ มันบ่มีนะฮะเอาลงเรายังบ่ได้ดันบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้มีโครงการเฮ็ด
บ่ ค่ะ
ยังยากอยู่ นี่ยังยากอยู่
ค่ะวันนี้นี่ก็มาชมหน้างานนะคะ ที่บ้านว่านหมู่5นะคะ จะมีนาน้ำคลองนะแถวนี้ก็น้ำคลองก็จะปล่อยออกมาจากห้วยมะเขือที่นิดถ่ายให้ชมในคลิปนะคะ เพราะว่าห้วยมะเขือนี้จะเป็นอ่างใหญ่นะคะบ้านว่านก็ใช้น้ำคลองที่นี่แล้วก็บ้านว่านหมู่11นะคะค่ะ ก็ทำนานะคะทำนาปังนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ นาปังนะคะ ก็กว้างมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณลุงบอกว่ากว้าง6ไร่นะคะ คุณลุงกบิน วันนี้นี่ก็มาดูงานนะคะ พิกัดที่บ้านว่านหมู่5นะคะตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ ที่นี่นะคะจะปลูกข้าวนาปังแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ค่ะ แต่ตรงนี้มันจะเป็นนาปังทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณ แถวนี้จะเป็น6ไร่นะคะ แถวนั้นจะเป็น ประมาณ2ไร่นะคะ ของคุณลุงนะคะ รองศักดิ์นะคะ นี่ก็มาชมนะคะ หน้างานมาดูหน้างานลงดินนะคะ วันนี้มาดูหน้างานลงดินแล้วก็ รอรถนะคะ สงสัยจะได้ไปตามนะคะค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวเจนนี่จะกลับกล้องให้ชมนะคะ หรือว่าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ค่ะ วันนี้มาดูหน้างานก็เลยพามาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้นี่มาดูหน้างานแล้วก็พามาชมบรรยากาศรอบทุ่งนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ฝั่งโน้นจะมีโอ้ดอกจานนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็แถวนี้ก็จะเป็น นาน้ำคลองนะคะ นาน้ำคลองนะคะ นี่ที่ก็จะแพงๆหน่อยนะคะ แต่ว่า ถ้าขายได้ที่แถวนี้ไปนะคะ ก็จะปลูกพืชได้ตลอด แล้งตลอดฝนเลยนะคะ เพราะว่านาปางก็มี แล้วจะปลูกถั่วลิสงก็ได้ หรือข้าวโพดก็ได้นะคะ ที่นี่ก็ น่าซื้อนะคะ ถ้ามีคนขายนะคะ นี่ยังคิดอยากได้เลยนะคะ แต่ว่า ราคามันก็แพงนะคะเนาะ ถ้ามีติดถนนไว้นะคะเนาะ ติดแบบนี้ไว้สัก 2-3 ไร่ก็คงจะดีนะคะ เพราะว่าเราทำการเกษตรนะคะ มีนาน้ำคลองแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ดูไหมคะน้ำ เนาะ ถ้ามีก็คงดีนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะมีใช้ตลอดปีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็แค่ปล่อยมานะคะ แค่ปล่อยมาเนาะไม่ได้ อะไรมากมาย แล้วก็ถ้ามีวัวหรือมีอะไรเราก็ปล่อย ถ้าเราไม่ได้ทำข้าวเนาะเราก็ปล่อยใส่ที่นาเราให้หญ้ามันขึ้นเนาะค่ะเนาะไปเลี้ยงวัวอะไรประมาณนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะค่ะ มันบริสุทธิ์ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะทำการเกษตรก็จะสบายนะคะ ถนนหนทางไฟฟ้านะคะ ที่ซอยนี้สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ดูสิคะเขาจะปล่อยน้ำลงมาแบบนี้นะคะ ถ้าใครเลี้ยงวัวเขาจะปล่อยน้ำลงมาแบบนี้เนาะค่ะหญ้ามันก็จะขึ้นนะคะอ๋ออันนี้คือวัวของคุณลุงนะคะ ที่มาเลี้ยงเนาะอยู่กลางทุ่งของคุณลุงกวินนะคะ เนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำใส่ที่หน้านะคะ ให้หญ้ามันขึ้นนะคะ ค่ะ มันก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ แถวนี้เนาะวัวก็มีหญ้านะคะ ข้าวสวยมากเลยนะคะ นาปัง ค่ะ บรรยากาศบ้านๆทุ่งๆ สวยมากเลยนะคะ นี่ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้พามาดูหน้างานนะคะ แล้วก็ที่ลงดินสงสัยนี่จะได้ไปตามรถแล้วนะคะค่ะ เพราะว่าบอกเด็กๆว่า ถนนสุดแล้วก็สายไฟสุดสงสัยจะไม่รู้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ